เตรียมพร้อม
วางนี่ก็ได้เออวางนั่นก็ได้
สุดยอดครับคู่นี้เตรียมครับ ระเบิดความหมายกันต่ออีกรอบนึงครับคุณพี่ โอ้โหมาเลย หืด อย่างนี้ลักษณะว่าจะทีเด็ดด้วย เพราะถุงสุดท้าย
<laughs>
ต่อพอไหมคุณพี่
มาดูสภาพหน่อยนะ
เดี๋ยวผมคุณพี่เลือกตรงนี้ก่อน ผมจับเวลาตึ๊บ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 เดี๋ยวผมจะเปิดสวม สวมชายมีสวมชายเลยถุงหนึ่ง ดีไหมครับ เอาเงียบไปหมดไม่อยู่แล้วอ่ะไม่มีอยู่ ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
ไม่มีสัญญาณ
ไม่ดูดิ
ทำยังไงได้ไหม
เดี๋ยวสวม สวมชายใช่ไหม
เข้าไม่ถึง
เอาไม่ถึงแล้ว แล้วสวมว่าไงครับคุณกัน
นี่ครับ อืม จิตเปิดอีกถุงก็ได้เอาเอามัน
เจ็ด
เปิดสวมครับ
เออ